โอเค โยซับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมซูเปอร์เกมซีนะ พูดเร็วไป พูดเร็วไป วันนี้จะมาสอนเอา ไอ ดี แท้มาเล่นในเกมเถื่อนกันนะครับ ก็สำหรับใน ไอ ดี เถื่อน Minecraft นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลย โอเค ก็วิธีการแรกนะครับ มีต้องมีคอมครับ เปิด w w w
ไม่
วคอมหรือโน้ตบุ๊กก็ได้ครับ dot google google com ครับ google com นะครับ google com Google แนะนำว่า Google ครับ แล้วจากนั้นพิมพ์ใน Google ว่า skin Minecraft พิมพ์ไปเลยครับ แบบนี้ แล้วจากนั้น นี่ เดี๋ยวทิ้งลิงก์นี้ไปให้ นี่ โอเค นี่ เนี่ย อ่ะ เนี่ย พอ พอ พอได้มาแบบนี้ปุ๊บเนี่ย อ่ะ เนี่ย แล้วมันก็จะเข้ามาในเนี้ย หน้าเนี้ยนะฮะ แล้วก็ วิธีต่อไปนะครับ คือ คือคุณสำหรับบางคนก็อาจจะรู้แล้ว อ่ะ อย่างเช่น อ่ะเจอ skin เท่ๆอ่ะ อย่างเช่นอันนี้ อ่ะ ก็ copy มา Ctrl C แล้วจากนั้นก็ออกไป หรือบางคนที่อาจจะจำไม่ได้ ก็จดไว้ใน Notepad ของผมดูมีกี่มีกี่ skin และ อ่ะ เนี่ย อ่ะ อย่างนี้ ขึ้นไป แล้วจากนั้นก็เปิดตัวเกมเถื่อนเข้ามา แล้วก็กดตรงคำว่า Open ตรงนี้ แล้วจากนั้นกดคำว่าโอเค หรือใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเหมือนผมก็กดโอเค ใครที่อัปเดตแล้วมันจะขึ้นมาให้เลย ขี้เกียจอัปเดตไง แล้วจากนั้นก็รอ อ่ะ แล้วจากนั้นก็ใส่ชื่อไป อ่ะนี่อาคิริโตะเกิลเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด skin มันจะไม่ติดนะครับ หนึ่งจุดแปด เข้าไป single player จะไม่ติด ลอง หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ครับ แล้วก็กด play แล้วมันก็จะเขียนว่า installing นะครับ แล้วก็รอ มันก็ดาวน์โหลดปื๊ดเสร็จ แล้วมันก็จะเด้งครับ โอเค แล้วก็รอแป๊บหนึ่งถามว่าอันนี้ผมแต่งยังไง โคตรง่าย แต่งโคตรง่าย เนี่ยข้างหน้า เดี๋ยวจะทำคลิปสอนทำอีกทีหนึ่งแล้วกัน มีแค่สองโปรแกรมเองที่ต้องใช้อ่ะ โอ้โห อย่างเทพ เนี่ยวิธีการทำแบบแบ่งครึ่งให้เป็นตัวอักษรแบบเนี้ย อ่ะโอเค แล้วก็เปิดหน้าจอใหญ่ แล้วก็ลองเข้า multiplayer ดูอ่ะ นี่ เดี๋ยวจะทำคลิปแจกแจกเซิร์ฟอีกทีนึง โอเค พอเข้ามา มันจะให้ login หรือ register ดู ให้ register ก็ทับ R E G I S T R แล้วก็เป็นวรรครหัส รหัสตรงนี้สามารถเอารหัสอะไรก็ได้เออเอารหัสอะไรดีอืม หนึ่งสองสามสี่แมวแมวจำไม่ได้ อันนี้คือรหัสของตัวละครทุกๆตัวละครเลยเนี่ย มั้ง อ้าวทำไมไม่ได้ โอเคนะครับ ถ้าบางอันมันไม่ได้มันจะขึ้นแบบเมื่อกี้ ถ้ามันได้มันจะเขียนว่า login เสร็จสมบูรณ์ อ่ะ โอเคไหม โอเคนะ แล้วก็ไปหา skin ตามใจชอบตามเว็บนี้เลยครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ได้ไว้ใต้ description แล้วก็หาไว้ ไหนว่า ก็หา skin เทพๆมันอยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมครับ เอ็ม เอส ที อยู่ไหมครับ No
Hello.
อยู่ไหมเนี่ย อยู่เป็นเนี่ยอยู่เป็น
You.
ไม่ <coughs> ลงแก้วนี้ก็มาไม่อยู่
แล้วจากนั้นนะครับ นี่อ่ะคุณก็จะเจอ skin แล้วคุณก็ หรือท่านยังไงก็ได้ครับ ให้มันอันนั้นอ่ะ แล้วจากนั้นก็หา skin ที่คุณต้องการครับ อ่าหาหาหาเดี๋ยวผมจะหา skin ที่ต้องการไว้นะครับ สัก skin หนึ่งครับ หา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  อ่ะสมมติอ่ะ คุณคุณชอบตัวนี้ copy ไปเลยครับ copy ชื่อไป แล้วก็จากนั้นก็ เปิดนะครับครับ ใคร double click ก็ได้นะครับ หรือใครจะกดที่ขวา Open ก็ได้แล้วแต่ มันก็เหมือนเหมือนกันแหละ กดโอเคไป อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ แล้วจากนั้นก็ Control V ปั๊บ จากนั้นเราก็กดตรงนี้ กด หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง Play ไป ตอนนี้ลืมไปครับ มีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับ คุณ เอ็ม ที เอส สองพันสอง นะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมือ เดี๋ยว เขาเล่นสกายวอล เล่นสกายวอลได้กากมาก สู้ผมยังไม่ได้เลย
ตายแล้วตายอีก
ตายแล้วตายอีกไม่รู้จักกี่รอบ ประมาณร้อยกว่ารอบอะตายอะ ตายไม่รู้จักกี่รอบเลยนะ
รอบร้อยกว่ารอบเยอะไป
อ่ะแล้วลองเข้าไปที่สี่ห้า อ่ะ ถ้าถ้ามันเข้า ถ้ามันเข้าได้มันจะ ให้ทับ register แต่อันนี้เข้าไม่ได้ก็จะให้ทับ login อ่ะลองไปดูเซิร์ฟอื่นบ้างอ่ะ อ่ะ origin นะ ลองเข้า origin ดู หรือเซิร์ฟอะไรก็ได้ มาซีก็ได้อ่ะเซิร์ฟมาซี อ่ะ ไม่ได้ เซิร์ฟไหนเข้าได้ฟูบิงอ่ะลองฟูบิงดู เนี่ยอะลองเข้าฟูบิงดู ถ้ามันให้ทับ login ก็แสดงว่ามีคนใช้ไปแล้ว ถ้าไม่ได้ให้กด login มันก็จะอันนี้นะครับ ก็อย่างเช่นอ่ะอย่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่าผมเอา skin ที่ผมได้คัดสรรสรรหาประโยชน์มาเรียบร้อยแล้ว ดูชื่อ skin ทั้งหมด ไม่รู้จักชื่อหนึ่งสองสามสี่อาจจะ หนึ่งอาจจะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด งงแป๊บ อ่ะนี่อ่ะทีนี้ control C มา ก็ control V มาอ่ะโอเคแล้วจากนั้นก็กด หนึ่งจุดสอง เพไป กด save ปั๊บ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งปุ๊บแล้วจากนั้นก็ทำการเด้ง add Garena มากันได้ครับ รับหมดครับ <coughs> อ่ะอืม เรามี กายกรรมไต่ยางให้ดู อ่ะเซิร์ฟสี่ห้าอ่ะเข้าไปเลย อ่ะแล้วก็ ครับ L O G I N รักรหัส ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องแฮกกันหรอก เดี๋ยวก็เปลี่ยนรหัสมันทับ change password ได้ อ่ะ แล้วต่อไปเล่นมินิเกมอะไรได้บ้าง อ่ะพอเข้าเซิร์ฟมาสี่ห้าปุ๊บคลิกขวา แล้วก็เริ่มเป็นเกมตามใจชอบ อ่ะ มี Hide and Seek ด้วย แล้วก็มี Survival อ่ะ คลิกเข้าไปที่ Survival อ่ะ อย่างเช่น Survival อ่ะ ดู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  นี่อ่ะ ก็จะเกิดใน Survival เลยนะครับ หรือเซิร์ฟฟูบิงอ่ะเซิร์ฟฟูบิงก็ได้ นะครับ โอเคครับ ก็แบบนี้ครับแล้วก็เข้าไปกดแบบนี้นะ ไม่ต้องกดที่ขวานะ เดินเดินเข้าไปเลยนะครับ อ่ะเนี่ยอ่ะคลิกขวาที่ตรงเนี้ย แล้วก็เลือกไปมินิเกม Skyblock ก็ได้นะครับ อ่ะเนี่ยอ่ะก็มาอยู่ใน Skyblock กันเนี่ยนะครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สร้างเกาะก็สร้างไปเลยนะครับก็อันนี้สร้างกับพี่ไมค์นะครับ พี่ไมค์ เอ็ม ที เอส นะครับ ดู สร้างไม่ สร้างไม่ไม่เคยมีผลงานของของเราเลยมีแต่ของพี่ไมค์ดู อันนี้ก็ของพี่ไมค์ ต้นไม้ของเรา กล่องกล่องค้าง กล่องค้าง แล้วก็ใครมาเขียนอะไรไว้ตรงเกาะค้าไม่รู้เนี่ย เขียนว่าสุดหล่อ เขีย ทำไมไม่รู้ แล้วตรงนี้ก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูถามว่าใช้ยังไง ดู นี่ใช้อย่างนี้ แบบนี้ แล้วก็ยืนตรงนี้ ปึ๊บ แล้วมันก็จะเด้ง แล้วก็ยืน แล้วก็จะ หยุดบั๊ก แล้วเราก็ปั๊มหินได้ ก็ พี่ไมค์เขาได้ทำคลิปสอนไปแล้ว แต่ไม่รู้ลงไปยัง
กำลังลง
ก็ไม่รู้ว่าอันนี้หรือยัง เดี๋ยวไปดูกับคุณไมค์
ก็กำลังลง
พี่ไมค์แล้วกัน เดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องไว้ให้ดู โอเคครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอลาก่อนนะครับ อาจจะ ค้างแป๊บวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้ไม่ใช่ skin ของผมหรอก อันนี้จะยกให้พี่ไมค์เพราะมันเป็น skin ผู้หญิง เนี่ยยกให้พี่ไมค์พี่ไมค์เขาเป็น skin สตรี
เหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวยกตัวนี้ให้พี่ไมค์เขาเนี่ย เดี๋ยวผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับ มันก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ You speed me like now baby like now ยายายา